หนึ่งสองสามรถบ่มีน้ำมัน อันที่เฮาละเกินเราว่าจังชีจังชันไอ้ก็เท่าหลายๆรถบ่มีน้ำมันไอ้หาเงินบ่เธอท่านที่ขออีแม่ก็อย่าตั้งแต่เราขาย ยี่ฮู้ตึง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  ตึง บ่แม่นอายบ่หันน้องลาบคนงามเข้าใจอ้ายนำไปมันไปบ่ได้ เงินที่แม่เอาให้ไว้ไปโรงเรียนจะจืดจะดาดวาดเขียนกับไทยที่บ่พอใช้ ติดตามในคายังให้ผู้แชร์ไวไฟให้เอาใจอย่าถึงลองลาบ ว่าเช้านี้ขอเลื่อนไปก่อน และเช้างอนไม่เข้าใจน้องเธอ รถบ่มีน้ำมันอันจริงเฮาละเกินแต่ว่าจังจีจังฉันไอ้ก็โทษหลายๆรถบ่มีน้ำมัน ขอโทษหลายๆรถบ่มีน้ำมัน ไอ้หาเงินบ่เธอท่านที่ขออีแม่ก็อย่าตั้งแต่
จบยัง
ยังไม่จบ
ลืม <laughs> ลืมเนื้อ เอาแค่นี้ก่อน <laughs> สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับหนูอยากอัดวิดีโอเรื่องคลิป
อืม
อะไรนะ ที่มันมีนาฬิกาแล้วก็มีคนสองคน